สวัสดีครับ ผมทนายด้วงครับ Suchen ทั่วทิพย์ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ ก็ ทั้งเดือนนี้ก็ ส่วนมากแล้วก็อยู่บ้านนะฮะ ออกไปก็แค่ใกล้ๆ ไม่เกินกิโลครึ่งกิโล ก็ออกไปซื้อกับข้าว เอากลับมาทานที่บ้านบ้าง ซื้อเผื่อมาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นทานตอนเย็นบ้าง ก็ เดือดร้อนกันไปทั่วทุกหย่อมย่านะฮะ เมื่อคืน อ่านในข่าวก็ มี คนที่ตกงานแล้วก็ไปนอนพักกันอยู่ในสวนลุมเยอะแยะไปหมด ซึ่ง จริงเท็จผมไม่รู้นะฮะ ดู ดูใน YouTube ดูในโซเชียลมีเดีย เห็นแล้วก็เป็นที่น่าเวทนา แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะไปหมดที่ แทบจะไม่มีข้าวกินกัน ก็มีผู้ใจบุญทั้งหลายที่ ออกมาบริจาคออกมาทำข้าวทำ อาหารให้กับ ผู้ยากไร้ทานกันก็ทานกันก็ ผมก็ ขออนุโมทนาบุญนะฮะ ขอให้ บุญที่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ครั้งนี้ของท่านทั้งหลายเนี่ย ขอให้ท่าน ก็มีความสุขความเจริญนะครับ ช่วง อยู่บ้านเพื่อช่วยชาติกันนี่ โดยที่ ไม่ออกไปรับเชื้อ แล้วก็อย่าเสี่ยงที่จะไปรับเชื้อ ก็ มีเวลานั่ง ศึกษาข้อมูลต่างๆ ในการที่จะ ตั้งรับว่าจะทำงานกันยังไงต่อไป ในในอนาคต ระบบของศาลเองตอนนี้เขาก็มี ระบบที่ให้ฟ้องทางออนไลน์ได้ ผมก็กำลังศึกษาอยู่นะฮะ กำลังศึกษาอยู่กับเลขา สมัครไปแล้ว ลงทะเบียนไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีการฟ้อง ทางออนไลน์ ซึ่งเป็นระบบของศาลที่ท่านประธาน ศาลฎีกาท่าน คิดขึ้นมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ ทำให้ ประหยัดค่าใช้จ่าย ผมเองก็ มี มีน้องอยู่คนหนึ่งนะฮะ เอ่อ ชื่อเทวัญไทยพานิช หรือ คนแปดริ้วเขาก็เรียกกันทนายติม อดีตก็เป็น ประธานทนายจังหวัดฉะเชิงเทรา มีอะไรผมก็ โทรศัพท์ปรึกษาหารือ พูดคุยกันอยู่เรื่อยครับ ก็ ทนายติมนี่ก็ว่าความมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีได้แล้ว สมัยที่เขาจบ กฎหมายมาใหม่ๆนี่ เขาก็ไปไหนคนเขาก็เรียก เรียกไอ้ติม ไอ้ติมทั้งเมืองนะฮะ จบทนายมาก็ไม่ไปขอใบอนุญาตทนาย ไม่ไปขอตั๋ว ไม่ไปอะไรต่ออะไรท่านชอบดูพระชอบเล่นพระ มีวันหนึ่งผมก็ถามเขาว่าติมเอ้ย ทุกวันนี้ไปไหน คนเขาเรียกว่าไงวะ เขา เขาบอกคนเรียกผมไอ้ติมครับพี่ ผมก็เลยบอกไป ไปอบรมไปขอรับใบอนุญาตเถอะ มาเป็นทนายความกัน ต่อไปอย่างน้อยเนี่ย คนเขาจะได้เลิกเรียก คนเขาจะได้เลิกเรียกว่าไอติม แล้วก็มาเรียก เราเป็นทนายติม ก็หลังจากนั้นเขาก็ไปอบรมไป เอ่อ ขอรับใบอนุญาตเป็นทนายความมาก็เลยเป็นทนายติม ท่านอดีตประธาน ทนายความจังหวัดฉะเชิงเทรามานับวันนี้เขาก็ว่าความมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ผมเองก็ โทรศัพท์พูดคุยกับติมเขาเนี่ย บอกไอ้ติมมัน มันเป็นไปได้ไหมที่ จะมีทนายที่ ว่าความแล้วไม่แพ้เลยเนี่ย ติมเขาก็เห็นตรงกับผมฮะว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่า มันอาจจะมีเหมือนกันที่ เป็นทนายความแล้ว แล้วก็ไม่เคยแพ้เลยก็คือ ทนายที่ไม่เคยว่าความเลยฮะ ไอ้เรื่อง ทนายที่ว่า บอกว่า ดังมากว่าความไม่เคยแพ้เลยนี่ผม ส่วนตัวผมไม่เชื่อครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงของผมนะ ของผมเองก็มีแพ้มีชนะครับ กับติมเนี่ยกับทนายติมเนี่ยผมเองเป็นคนฝึกเข้ามากับมือ เป็นคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ฝึกเขาเพื่อให้เขาเป็นทนายเนี่ย ก็ยังเคยว่าความกันผมยังเคยแพ้เขาเลย ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่า ข้อเท็จจริงมันต้องแพ้ แพ้แพ้ก็คือแพ้แพ้ก็เป็นประสบการณ์เพื่อที่จะ เอ่อ จะไม่แพ้อีก คิดกันแบบนี้กันแล้วกัน ก็ สมัยผมเด็กๆเลยเนี่ย คุณตาผมเนี่ย ทนายอุดรวัฒยานนท์เป็นพ่อของแม่เนี่ย ก็จัดว่าเป็นทนายที่มีชื่อเสียงมากในจังหวัดฉะเชิงเทราสมัยก่อนนะฮะ ที่มีชื่อเสียงมากเพราะว่าตอนหลังก็มาเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนราษฎรคนเดียวในยุคสมัยก่อนในสมัยโบราณละ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านู่น ก็เป็นที่ล่ำลือกันไป ทั่วว่า ตาผมนี่ ว่าความ ไม่เคยแพ้เลยเขาล่ำลือกันอย่างนี้ ยายผมก็เล่าให้ฟังว่า ตาแกเก่งมากว่าความไม่เคยแพ้เลย คุณตาผมเขาก็มีโรงเรียนอยู่ในซอยอ่อนนุชนะฮะซอยอ่อนนุชที่กรุงเทพเนี่ย เนื้อที่สักแปดไร่สมัยก่อนผมก็ยังเด็กๆ แปดขวบสิบขวบอะไรเงี้ยฮะ ก็ด้วยความสงสัยว่าตาเรานี่เก่งขนาดนี้เชียวเหรอว่าความไม่เคยแพ้ ก็ ผมก็ไปถามภารโรงภารโรงของโรงเรียนของคุณตาผมเนี่ยเย็นๆก็ภารโรงเขาอยู่บ้านเขาผมก็เดินจากบ้านคุณตาซึ่งอยู่ในบริเวณโรงเรียนเนี่ย ก็ไป นั่งคุยกับภารโรง ถามภารโรงว่า นะนะ คนเขาบอกว่า คุณตาอุดรนี่ เก่งมากว่าความไม่เคยแพ้เลยนี่จริงไหมครับ ภารโรงเขาบอกว่าไม่จริงหรอก เพราะว่า คุณตาด้วงเนี่ย ว่าความให้น้าเนี่ย ยังแพ้เลย น้าก็ไปติดคุกอยู่พักหนึ่งถึงได้ มาขอทำงานกับคุณตาเนี่ยมาเป็นภารโรงที่โรงเรียน อันนี้ก็ เป็นเรื่องหนึ่งที่ผม ได้รับการบอกเล่า ว่า ตาผมไม่ใช่ว่า จะเก่งขนาดที่คนล่ำลืออย่างนั้น ไอ้ที่เก่งมากสมัยก่อนนู้นสมัยโบราณนะฮะตอนที่ วิธีพิจารณาความอาญายังไม่ได้แก้ไขเนี่ย คือถ้าสืบถ้าฟ้องมาข้อหาหนึ่งแล้วสืบแล้วไปเป็นอีกข้อหาหนึ่งอย่างเงี้ยสมัยก่อนเลยยุคสมัยโบราณเลยที่ ที่ยังไม่มีการแก้ไขวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย แบบนี้ก็ให้ยกฟ้องเลย พอแก้วิธีพิจารณาความอาญามาแล้วเนี่ย ถ้าฟ้องมาข้อหาหนึ่ง แล้วไปสืบพยานอย่างเช่นฟ้องว่า ยักยอก ฉ้อโกงแล้วก็ไปสืบมาเป็นอีก ข้อหาหนึ่งอย่างฟ้องฉ้อโกงแล้วมากลายมาเป็นยักยอกอะไรเงี้ยก็ ลงโทษได้ เสร็จแล้วสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะฮะ เด็กๆเลยเนี่ยมันก็มีการที่ รัฐบาลในยุคตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยเขาก็มีการเรี่ยรายเงินขอเงินจากประชาชนเนี่ยให้ช่วยกัน บริจาคคนละหนึ่งบาท ในยุคนั้นเนี่ย ก็มีประเทศไทยก็มีคดีเขาพระวิหาร มีการให้ประชาชนช่วยกันบริจาคเพื่อให้ เอาเงินที่ประชาชนบริจาคเนี่ยมอบให้กับ ท่านหม่อมราชวงศ์ เสนีปราโมช ซึ่งท่านเป็นทนายความ ก็ ปรากฏว่า คดีนั้น ก็เป็นที่รับรู้กัน ทั่วไปว่า ประเทศไทยเรา แพ้คดีประเทศเขมร ที่แพ้คดีนี่ ไม่ใช่แพ้คดีเพราะว่าท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ไม่เก่งนะฮะท่านเก่งนะฮะ แต่แพ้คดีเพราะไอ้เรื่องที่ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านพยานเอกสารที่ ฝรั่งเศสมาทำแผนที่ เราไปรู้เรื่องนี้ก็ตอนที่ ไปเรียนกฎหมาย ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังฮะ ว่า ถ้าทนายคนไหนบอกว่า ผมเก่งมากว่าความไม่เคยแพ้เลยนี่ ผมอาจอยากจะให้ท่านทั้งหลายนี่ ตั้งข้อ สันนิษฐานไว้ก่อนว่า เอ่อทนายท่านนั้นอาจจะติดโม้นิดๆนะฮะ เป็นไปไม่ได้ผมไม่เชื่อว่า จะมีใครที่เกิดมาแล้วว่าความไม่เคยแพ้เลย นี่ อยู่บ้านว่างๆก็ นั่งอ่าน สำนวนคดีเก่าๆนะฮะ ไอ้เรื่องแพ้นี่ไม่ต้องเอามาเล่าแล้วกัน เอาเฉพาะเรื่องชนะมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะ เป็น แนวทางในการ คิดเป็นแนวทางในการ ที่จะ เอามาใช้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เมื่อสักสามสิบ สามสิบปีก่อนเนี่ยฮะ เอ่อผมก็ว่าความให้กับคนขับรถสำล้อรับจ้างเนี่ย ในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย เอ่อเรื่องหนึ่ง ก็เป็นคนยากจนนะฮะ พ่อเขาก็มาขอ ให้ผมช่วยหน่อย เพราะว่าเขาขับรถ สำล้อเครื่องรับจ้างเนี่ย วิ่งไปบนเส้นทาง ผมไม่แน่ใจว่าจะชื่อถนนเทพคุณากรหรือเปล่า ก็คือถนนที่วิ่งจาก ไฟแดงตรง แยกโรบินสันเนี่ย โรบินสันฉะเชิงเทราเนี่ยวิ่งเข้ามาวัดโสธรเนี่ย ตอนนั้นถนนก็เป็นถนนเล็กๆนะฮะ แต่ก็มีช่องทางสวนกันได้สองเลน สำล้อเครื่องนี้เขาขับ ขับรับผู้โดยสารมา เขาก็ขับมาในช่องทางเดินรถของเขาด้วยความเร็วปกติ วิ่งจาก แยก ไฟแดง โรบินสันเพื่อมาวัดโสธร ก็มีรถ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เอ้ยไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วสูง สวนมา คงจะแซงรถอะไรมาด้วยแล้วก็เข้าไปในช่องทางเดินรถของ รถสำล้อเครื่องรับจ้าง ก็ไปชนขาด้านขวานี่ชนหน้าแข้งชนเข่าเนี่ย แล้วตัวรถเนี่ยก็ พุ่งขึ้นไปชนใน ที่นั่งผู้โดยสารของรถสำล้อเครื่อง ผลปรากฏว่า รถคนขับรถจักรยานยนต์ตายครับ ผู้โดยสารที่นั่งมาใน รถสำล้อเครื่องก็ตายครับ ก็ เหลือคนขับสำล้อเครื่องคนเดียว ตำรวจในยุคนั้นนะฮะผมก็ไม่ทราบว่าเขาใช้ดุลพินิจในการสั่งคดียังไง เขาก็สั่งคดีว่า คนขับสำล้อเครื่องเนี่ย ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ก็ สำล้อเครื่องเองก็ เอ่อเข่าเสียหน้าแข้งแตก ตอนเอาตัวมาศาลเนี่ยนะฮะลำบาก ลำบากยากเย็นต้อง เอ่อ พ่อแม่พี่น้องเขาก็ต้องช่วยกันอุ้มแล้วก็ ผมเดินไม่ได้ แล้วก็เอามันวางไว้ในห้อง เอ่อพิจารณาเพราะว่าเป็นคดีอาญา จำเลยจะต้องมาศาลทุกครั้งไป ก็มีการ สืบพยาน สู้คดีกัน ซึ่งในการ สู้คดีก็ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะฮะเพราะว่า เอ่อข้อเท็จจริงที่เราเอามาถามค้านเนี่ยก็เป็นข้อเท็จจริงที่ ปรากฏอยู่ในสำนวนของพนักงานสอบสวนทั้งนั้น เช่นภาพถ่ายที่เกิดเหตุ เศษวัสดุต่างๆที่เกิดจากการชนเนี่ย ไฟ ไฟหน้าไฟเลี้ยว เศษเอ่อ ไอ้พวกวัสดุที่มันแตกเนี่ย มันตกอยู่ในช่องทางเดินรถของ สำล้อเครื่องทั้งนั้น ศาลท่านก็ พิจารณาโดยละเอียดแล้วก็เห็นว่า ไม่ใช่ความประมาทของ ผู้ขับขี่รถสำล้อเครื่องก็เลย พิพากษายกฟ้องไป ผมจะมานั่งนึก ว่า โลกนี้ถ้า เอาดุลพินิจของพนักงานสอบสวนกับ ของพนักงานอัยการสองคนนี่ โดยที่ไม่มีศาลนี่ ประชาชนคน ยากจน ไม่ต้องยากจน รวยก็ด้วย ผมว่าติดคุกกันเต็มหมดเรือนจำไม่มีที่ขัง เพราะว่าการใช้ดุลพินิจแบบเนี้ยของพนักงานสอบสวนในยุคนั้นนะฮะ ผมไม่ได้พูดถึงพนักงานสอบสวนทุกคนนะฮะพูดถึงพนักงานสอบสวนบางคนจริงๆแล้วพอไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ย มันก็น่าจะมองภาพออกได้ว่าเออเศษ เศษไฟหน้าเศษไฟเลี้ยวเศษวัสดุต่างๆของรถจักรยานยนต์รวมทั้ง เอ่อเศษ บางชิ้นส่วนของรถ สำล้อเครื่องเนี่ยมันก็ตกอยู่ในช่องทางเดินรถของสำล้อเครื่องก็ทั้งนั้น ผมสงสัยว่าทำไมพนักงานสอบสวนถึงไม่สั่ง สั่งไม่ฟ้องซะ หรือเรื่องไปถึงท่านอัยการทำไมท่านอัยการถึง ทำไมถึงไม่สั่งไม่ฟ้อง ทำไมถึงจะต้องสั่งฟ้องไป ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ต้องถือว่าถึงแม้มันจะเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะฮะแต่ว่าคนไม่มีตังค์มันมันมันเดือดร้อนแสนสาหัส ต้องประกันตัวก็ต้องมีการไปขอร้องคนซึ่งพอมีสตังค์อยู่บ้างเนี่ยมีมีที่มีทางเนี่ยให้ช่วยเอาที่ทางมา เอ่อประกันตัวสำล้อคนนี้ หน่อยก็เลย รอดไป ก็ ต้องถือว่าเป็นความกรุณาของศาลท่านที่ พิจารณาโดยละเอียด โลกนี้มันก็เลยมีความเป็นธรรมครับเพราะว่า เอ่อ ในประสบการณ์การทำงานของผมเนี่ย ความเป็นธรรมจริงๆแล้วก็ยัง หาได้ ในกระบวนการยุติธรรมนะฮะ โดยโดยเฉพาะในศาล ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าก็ เล่าให้ ถ้ามีพนักงานสอบสวนบางท่าน ได้มีโอกาสฟังแล้วก็ มีเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นแก่ท่าน หวังว่าท่านคงจะใช้ดุลพินิจให้ความเป็นธรรม แก่ประชาชน ผมก็เชื่อว่า บ้านเมืองมันก็น่าจะ ดีมากแล้วก็ คือประชาชนได้รับความเป็นธรรมในเบื้องต้นนะฮะ ไม่ต้องเอาเรื่องให้ไปลกโลงลกศาลโดยที่ อะไรมาสั่งฟ้องหมด ไม่รู้ว่า ถูกผิดสั่งฟ้องไว้ก่อนอย่างนี้มันก็เสร็จหมด นะครับ วันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟัง เพื่อที่จะ พอมีประโยชน์อยู่บ้างหรือไม่ก็ไม่ทราบนะฮะก็ถือว่า คนแก่มาเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนครับขออนุญาตสวัสดีครับ